คิ้วเธอ
ตำรวจล้อมคอนโดมิเนียมย่านศาลาแดงซอยสองของนายสาธิตเซกัลนักธุรกิจชาวอินเดียที่เคยขึ้นเวทีกปปส.ขับไล่รัฐบาลมีรายงานว่าเจ้าตัวอยู่ภายในคอนโดและกำลังหารือกับทนายความด้านนายสุเทพเทือกสุบรรณเรียกประชุมแกนนำทั่วประเทศพรุ่งนี้บ่ายสองโมงเตรียมพร้อมตั้งนายกคนกลางทันทีหากวุฒิสภาไม่เห็นด้วย เจ้าหน้าที่หญิงศาลลำปางแจ้งจับรปภ.บ้านพักผู้พิพากษาสวมกางเกงในตัวเดียวบุกเข้ามาอยู่ในห้องน้ำภายในห้องพักตนตกใจวิ่งหนีและปิดประตูขังไว้ตำรวจมาถึงพบคนร้ายหนีหายไปแล้วคาดหลบหนีไปทางฝ้าเพดาน แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มชาวสวนดอกรักประชาธิปไตยแสดงพลังพร้อมประณามการสังหารประชาชนที่ร่วมชุมนุมพร้อมสนับสนุนประธานวุฒิสภาเร่งสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่เรียกร้องครม.ลาออกแสดงความรับผิดชอบ มีรายงานเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับว่าว่าที่ประธานวุฒิสภาแถลงผลการหารือนอกรอบระบุทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนเห็นด้วยให้วุฒิสภาทำหน้าที่ปฏิรูปประเทศในทุกๆด้านโดยต้องมีนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและขอให้รัฐบาลชุดปัจจุบันพรรคการเมืองต่างๆให้ความร่วมมือกับวุฒิสภาแก้ปัญหา
สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่